สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาซ่อมเบาะรถยนต์นะครับ ซึ่งเบาะรถยนต์ตัวนี้จะเป็นเบาะของ Ford Ranger ตัว T6 นะครับ จะมีอาการก็คือปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ เมื่อเวลาเราโยกปรับสูงต่ำนะครับ มันจะมีอาการฟรีนะครับ ก็คือมันปรับไม่ได้เลยนะครับ ในการซ่อมครั้งนี้นะครับ ผมจะซ่อมในลักษณะก็คือแบบ DIY นะครับ ก็คือสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ เท่าที่เครื่องมือผมมีนะครับช่างนะครับที่เขารับซ่อมเบาะแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีวิธีการที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำนะครับ ในการตัดสินใจที่จะซ่อมเบาะในครั้งนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ ก็คืออย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้กลไกของเบาะตัวนี้นะครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะซ่อมเองนะครับ เพราะว่ามันเสียอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการถอดฝาปิดนะครับ หรือว่า cover ด้านข้างออกนะครับ โดยจะมีขันน็อตอยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือจุดที่อยู่ตรงบริเวณที่ปรับเอนเอียงนะครับ กับบริเวณด้านหลังเบาะนะครับ จะมีสกรูตัวเล็กๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขันออกนะครับ ในจุดแรกนะครับ ผมจะใช้ไขควงปากแบนตัวเล็กๆนะครับ งัดฝาปิดสกรูที่ขันตัว ปรับเอนนะครับของเบาะนะครับลักษณะ cover จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการขันสกรูออกนะครับผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ขณะที่ทำการขันนะครับ ก็ให้ขันออกให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดตัวปรับเอนออกนะครับพอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้ไปขันสกรูตัวด้านหลังของเบาะนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ให้ขันออกให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ถอดสกรูทั้ง2ตัวออกนะครับ กับตัวปรับเอนเอียงออกนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะถอด cover ออกมาได้นะครับ จะมีอีก1จุดนะครับ ก็คือจะต้องถอดพลาสติกนะครับ ตัวที่สวมอยู่กับมือจับออกนะครับ การที่จะถอดพลาสติก ตัวที่สวมกับมือจับออกนะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่กับเหล็กนะครับ เราจะต้องงัดพลาสติกตัวนั้นขึ้นมานะครับ แล้วค่อยถอด มือจับที่เป็นพลาสติกออกจากตัวที่เป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเขี้ยวล็อกนะครับ ที่ผมงัดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการดึง มือจับที่เป็นพลาสติกออกนะครับ มันก็จะดึงออกได้เลยนะครับ ลักษณะมือจับที่เป็นพลาสติกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับขั้นตอนถัดไปนะครับก็จะเป็นการถอดฝาปิดหรือว่า cover ออกนะครับ ในการถอดนะครับก็ให้ค่อยๆถอดออกนะครับ อย่าพยายาม ง้างออกนะครับ ถ้ามันติดอะไรก็ค่อยๆขยับดูนะครับ เพราะว่าของผมบางส่วนมันก็จะมี ที่มันหักเล็กน้อยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าซ่อมเองทำเองนะครับ ก็ต้องทำใจเองนะครับ สำหรับใครที่จะถอดเองก็ให้ระมัดระวังนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมจะถอดมือโยกชิ้นนี้ออกนะครับ ก็จะต้องใช้ประแจดาวนะครับ อาจจะเป็นเบอร์ T25 นะครับในการขันออกนะครับในจุดนี้ก็จะขันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะมันแน่นมากนะครับ ในจุดนี้นะครับผมขันให้เกลียวมันหวานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือขันออกปกตินะครับ ดังนั้นผมจะต้องหาน็อตมาเปลี่ยน1ตัวนะครับ ในส่วนที่เกลียวมันหวานนะครับ หรือว่าประแจดาวมันขันไม่ได้นะครับ ผมต้องใช้ไขควงตอกในการตอกออกนะครับ อันนี้ถ้าใครจะขันออกนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปฝืนนะครับ ถ้าฝืนขันต่อมันก็จะหวานนะครับ ต้องหาวิธีค่อยๆแบบขันออกให้ได้นะครับ หลังจากที่ผมถอดมือจับออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการใช้คีมนะครับ ผมจะใช้เป็นคีมปากจิ้งจกนะครับ ดึงสปริงตัวนี้ออกนะครับ จะเห็นได้ว่าชุด mechanic นะครับ เราไม่สามารถแกะ เข้าไปต่อข้างในได้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า เขาจะใช้เป็นลักษณะ rivet ย้ำทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถใช้ไขควงใช้อะไร แกะเอาฝา cover สีดำๆออกได้นะครับ วิธีเดียวนะครับ ก็คือต้องเจาะเอา rivet ออกไปเลยนะครับ เพื่อจะแกะดูข้างในนะครับ ผมใช้สว่านนะครับในการเจาะเอา rivet ออกนะครับ ทั้ง 3 จุดเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆเจาะเข้าไปนะครับ เพื่อให้หัว rivet มันขาดนะครับ หลังจากที่หัว rivet ขาดทั้งหมดนะครับ ก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ค่อยๆแงะ ฝา cover หรือฝาปิดสีดำออกนะครับ ก็ถ้ามันงัดออกยากก็ให้ใช้ค้อนตอกช่วยนิดนึงนะครับ เพื่อให้ฝาสีดำมันหลุดออกมานะครับ อันนี้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยงัดออกมาแล้วรอบนึงนะครับ อันนี้ผมงัดให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนงัดออกมานะครับ ลูกปืนที่เราเห็นนะครับ เป็นลูกปืนตัวเล็กๆทั้งหมด 8 ตัวนะครับ มันจะร่วงลงมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีคราบ material ตัวหนึ่งนะครับ ออกสีส้มๆ หรือสีชมพูนะครับ เป็นผุยผงเลยนะครับ เป็นผุยผงนะครับ ที่เหมือนลักษณะเป็นสีที่ติดอยู่กับชุดสีเหลืองนะครับ ก็คือมันละลายเป็นผุยผงเลยนะครับ อันนั้นนะครับคือสาเหตุที่ทำให้ mechanic ชุดนี้มันเสียนะครับ มันจะเป็น material ที่ใช้ค้ำยันลูกปืนทั้ง 8 ลูกนี้นะครับ หลังจากที่ถอดชุด mechanic ชั้นแรกนะครับ ก็คือชุดลูกปืนที่มันเสียออกนะครับ ผมก็ถอดชุด mechanic อีกชุดหนึ่งออกนะครับ ก็คือชุดสีเหลืองๆออกนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีชุดลูกปืนอีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดที่ยากที่สุดที่ผมคิดว่ามันยากนะครับ ก็คือจะทำยังไงกับ rivet ทั้ง 3 ตัวนะครับ ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็คือวิธีแรกที่ผมคิดจะทำนะครับ ก็คือผมจะเจาะเข้าไปนะครับทะลุ rivet ชุดนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ rivet ตัวใหม่ย้ำเข้าไปนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ผมเจาะ rivet ออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วผมก็เจาะทะลุเข้าไปถึงข้างในเบาะเลยนะครับ แล้วผมก็จะใช้น็อตร้อยเอานะครับ วิธีของผมอ่ะมันก็จะยากนิดนึงนะครับ ในขั้นตอนการเอา rivet ออกนะครับ ที่แรกผมว่าผมจะไม่ยุ่งกับลูกปืนชุดข้างในนะครับ แต่ว่า ถ้าผมจะเจาะเอา rivet ทั้ง 3 ตัวนั้นออกหมดนะครับ ยังไงลูกปืนชุดนี้มันก็โดนผลกระทบอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยงัดเอาลูกปืนออกเลยนะครับ กลัวลูกปืนหายนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนประกอบกลับนะครับ ผมค่อยมาเรียงลูกปืนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิธีการเอา rivet ออกของผมนะครับ ผมจะใช้หินเจียนะครับ เจียตัว rivet ที่ยื่นออกมานะครับ ให้มันเสมอกับตัววงแหวนชุดที่ผมงัดก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็งัดชุดวงแหวนชุดนั้นออกนะครับ หลังจากที่ผมงัดวงแหวนออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเจียหัว rivet อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันเรียบเสมอกับชุดแผ่น plate ชุดข้างในเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการเจาะทะลุเข้าไปนะครับ ในการเจาะทะลุเข้าไปข้างในนะครับ ผมจะใช้ดอกสว่าน M5 นะครับ หรือว่า 5 มิลลิเมตรนะครับ เจาะเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งทั้ง 3 รูนะครับ ที่ผมเจาะทะลุเข้าไปนะครับ ทะลุจนถึง ข้างในตัวเบาะเลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการเรียงลูกปืนกลับนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ยากพอสมควรนะครับ เนื่องจากผมไม่มีประสบการณ์นะครับ ในการเรียงลูกปืนจุดนี้นะครับ ผมก็หาทุกวิธีทางนะครับ ในการที่จะเรียงลูกปืนกลับเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็ถึงขั้นใช้ กาวตาช้านะครับ ติดยางเข้าไปก่อนแล้วค่อยยัดลูกปืนเข้าไปแต่ละลูกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ในการเรียงลูกปืนกลับนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมก็เรียงลูกปืนกลับเข้าไปได้นะครับ หลังจากที่เรียงลูกปืนชั้นข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ประกอบชุด mechanic ที่เป็น ยางสีเหลืองๆกลับเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบลูกปืนนะครับ ให้ได้ดังรูปนะครับ ลูกปืนชั้นที่2นะครับ คือชั้นข้างนอกนะครับ ให้ได้อย่างที่ผมประกอบเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้ material ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเข้าไปทดแทนตัวค้ำยันลูกปืนนะครับ ผมจะใช้เป็นสายยางน้ำนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัด ให้ได้ขนาดพอดีที่จะค้ำยันลูกปืนนะครับอันนี้ผมก็ค้ำยันให้ครบ 4 ตำแหน่งนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกปืนมันขยับนะครับ หลังจากที่ใส่ ชุดค้ำยันลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิด ฝา cover สีดำนะครับ ที่แรกผมคิดว่าจะใช้ rivet ในการเย็บกลับเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันไม่น่าจะ work นะครับ เพราะว่า rivet ที่ผมซื้อมามันมีขนาด ที่ยาวไม่พอนะครับ ผมก็ ใช้ น็อต M5 ร้อยกลับเข้าไปนะครับ น็อต M5 ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ตัวผู้จะมีความยาวอยู่ที่2 เซนติเมตรนะครับ ร้อยผ่านเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันตัวเมียข้างในตัวเบาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการขันให้แน่นเท่าที่จะขันได้นะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ตัวชุด mechanic มันขยับเขยื้อนนะครับ หลังจากที่ทำการขันน็อตให้แน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการประกอบสปริงนะครับกลับเข้าไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ อันนี้ก็ในการประกอบกลับนะครับ ก็ใช้เครื่องมือนะครับ ก็จะเป็นคีมปากจิ้งจกนะครับ ในการช่วยบิดสปริงนะครับ กลับเข้าไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากที่ทำการประกอบสปริงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ประกอบชุดมือโยกกลับเข้าไปนะครับ โดยการขันน็อต ที่เป็นหัวดาวกลับเข้าไปนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ แต่ว่าของผมนะครับมันจะมีน็อตตัวหนึ่งนะครับ ที่ประแจดาวมันจะขันไม่ได้นะครับ ก็คือหัวมันหวานไปนะครับ มันจะขันแบบให้แน่นไม่ได้นะครับ ผมต้องทำการเปลี่ยนน็อตตัวหนึ่งนะครับ โดยน็อตที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไปแทนนะครับ ก็จะเป็นน็อตหัวแฉกธรรมดานะครับ พอดีผมมีอยู่แล้วนะครับ จะเป็นน็อต M5 นะครับ ผมมีขนาดที่ยาวนะครับ ผมก็ตัดออกให้มันพอดีนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปแทนที่ตัวเดิมนะครับ ที่หัวมันหวานไปนะครับ หลังจากที่ประกอบมือโยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการทดลอง โยกเบาะขึ้นลงดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบ cover ปิดเข้าไปนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าเบาะมันสามารถโยกขึ้นลงได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ smooth เหมือนกับตอนที่ติดมากับรถใหม่ๆนะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ขันย้ำน็อตนะครับของตัวมือโยกให้แน่นนะครับ แน่นเท่าที่จะแน่นได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการประกอบ cover กลับนะครับ อันไหนที่เราถอดออกมาก่อน เราก็จะประกอบเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ cover กลับเข้าไปนะครับ ให้ลงล็อกลงตำแหน่งของมันนะครับ หลังจากที่ใส่ cover เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใส่ ชุดปรับเอนเบาะเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันสกรูให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ปิด cover ของสกรูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ชุดพลาสติกนะครับของมือโยกกลับเข้าไปยังตำแหน่งเดิมของมันนะครับ ก็แค่สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้มันลงล็อกของมันนะครับ แล้วก็ทดลองนะครับ โยกดูนะครับว่ามัน smooth ไหมนะครับ ถ้าใส่ลงล็อกนะครับ ก็คือตัวโยกมันจะต้องแน่นนะครับ แล้วก็โยกได้ปกตินะครับ แล้วก็น็อตตัวสุดท้ายนะครับ อย่าลืมขันนะครับ ก็คือน็อตตัวด้านหลังของเบาะนะครับ จะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับขันกลับเข้าไปนะครับ ให้แน่นนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือผมจะขึ้นไปทดสอบนั่งจริงนะครับ แล้วก็จะทำการโยกในการปรับความสูงขึ้นลงนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ อันนี้มันก็ทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ smooth เหมือนตอนออกรถมาใหม่ๆนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถใช้การได้นะครับ ดีกว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนัก DIY ทุกท่านนะครับ ที่จะซ่อมเบาะของรถ Ford Ranger T6 ด้วยตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ